2ทางขวานี้มาจาก2ที่เป็นฐานตรงนี้นะครับ โน้ตไว้นะฮะ2ที่เราเห็นทางขวาเนี่ยครับมาจากฐานล็อก ส่วน root x ก็มาจากตัวทางขวาที่เป็น root x เมื่อกี้ เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าปลดล็อก เฮ้ย มีใครเห็นอะไรไหมว่าปลดล็อกเกิดอะไรขึ้นมองดีๆ มองสองข้างดีๆมันคือตัวเดียวกันใช่ไหม ก็คือตัวไหน2กำลัง root อะไร root x กับ2กำลัง root x มันก็เลยทำไมกันได้ ตัดได้ครับเนี่ยครับตัดอย่างนี้เลยเจ้าเลย เนี่ยตัดเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องก็จะเหลือ 2x ยกกำลังด้วย log x ลบด้วย4ยกกำลัง log 8เท่ากับ0น้องครับเขียนไปเลยตัดแล้วเท่ากับ0คำว่าตัดคือย้ายไปลบนี่ก็เลยเหลือ0เลย เสร็จแล้วครับย้ายลบ4ไปทางขวา ก็จะเป็น 2x ยกกำลัง log x ทางขวาก็จะเป็น4กำลัง log 8ครับนี่เขียนงี้เลย นี่ต้องมาแบบนี้ นี่ต้องมาแบบนี้ให้ได้ โอ้โห ตั้งแต่แรกโจทย์ยาวเบื้อยเลยน้อง จัดรูปไปจัดรูปมาครับเหลือแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะให้กำลังใจน้องว่า เวลาเจอโจทย์ยากๆนะครับถ้ามันทำไม่ได้เนี่ยเราข้ามไปก่อน อันไหนทำได้ไม่ยากเราก็ทำเวลาสอบเนี่ยพี่บอกเลยนะว่า เฮ้ยเดี๋ยวถามก่อน น้องรู้วิธีเดาข้อสอบไหม เคยสอบเลขไม่ทันไหม เคยใช่ไหมแล้วเดาข้อสอบเคยไหม เคยใช่ไหมรู้วิธีการเดาข้อสอบไหม